รู้กันไหมครับว่าคำว่าบุญกับกุศลที่เราได้ยินและใช้กันอยู่บ่อยๆนั้นน่ะหลายคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ในศาสตร์แห่งพุทธะแล้วสองคำนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งและมีเป้าหมายที่แตกต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเพื่อให้พี่น้องผองเพื่อนนักเจริญจิตตภาวนาเข้าใจเรื่องนี้กันครับ ก่อนอื่นนะเรามาดูคำว่าบุญกันก่อนนะครับ บุญน่ะแปลว่าเครื่องชำระจิตใจให้สะอาด หรือสิ่งที่นำมาซึ่งความสุข เป้าหมายหลักของการทำบุญคือการสร้างความสุข ความเจริญ ความสบายใจ ให้เกิดขึ้นกับเราทั้งในปัจจุบันและในอนาคต หลักการทำบุญที่พระตถาคตทรงแสดงไว้มีอยู่สิบประการ เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบ โดยสามารถจัดเป็นสามหมวดหมู่หลักได้แก่ทานศีลและภาวนา ดังนี้นะครับ หมวดที่หนึ่งนะบุญที่สำเร็จด้วยการให้ เป็นหมวดที่เราเน้นการสละการแบ่งปันและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น หนึ่ง ทานมัย บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน คือการให้สิ่งของของตนที่ตนมี เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเงินทองอาหารหรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ สอง ปฏิทานามัย บุญสำเร็จด้วยการอุทิศส่วนบุญ คือการเผื่อแผ่ส่วนบุญที่เราได้ทำไปแล้วให้แก่ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือผู้ที่มีชีวิตอยู่ หรือแม้แต่บรรดาสรรพสัตว์ที่ยังคล้องอยู่ใน สามสิบเอ็ด ภพภูมิ สาม ปัตตานุโมทนามัย บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ คือการที่เรามีจิตใจชื่นชมยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นทำความดีหรือทำบุญ นี่เป็นการสร้างบุญที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เพราะมันไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไร แค่ใช้ใจที่ยินดีเท่านั้น หมวดที่สองนะครับ บุญที่สำเร็จด้วยการรักษากายและวาจา เป็นหมวดที่เน้นการปฏิบัติตนให้อยู่ในทำนองคลองธรรมที่ดีงาม อันแรกก็คือศีลมัยนะครับ บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล คือการตั้งใจรักษากายและวาจาให้เป็นปกติเรียบร้อย ไม่เบียดเบียนผู้อื่น โดยพื้นฐานที่สุดก็คือการรักษาศีลห้า ประการที่สอง อปจายนะมัย บุญสำเร็จด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน คือการแสดงความเคารพต่อผู้ที่ควรเคารพ เช่น พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และผู้ที่มีคุณธรรมในใจ เป็นการลดทิฏฐิมานะหรือความถือตัว ประการที่สาม เวยาวัจจมัย บุญสำเร็จด้วยการช่วยเหลือสังคม คือการช่วยเหลือในกิจการงานต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม หรือช่วยเหลือผู้อื่นด้วยกำลังกายหรือด้วยความรู้ของตน หมวดที่สาม บุญที่สำเร็จด้วยการพัฒนาจิตใจและปัญญา เป็นหมวดที่เน้นการฝึกฝนจิตใจให้ตั้งมั่นและเจริญปัญญาให้รู้ตรงตามความเป็นจริง มีสี่ประการนะครับ ประการที่หนึ่งนะครับ ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญสมาธิภาวนา คือการฝึกอบรมจิตใจให้สงบเป็นสมาธิหรือสมถภาวนา และการเจริญปัญญาเพื่อให้เห็นความจริงของรูปนามกายใจ หรือที่เรียกว่าวิปัสสนาภาวนา ถือว่าเป็นบุญที่ให้ผลสูงสุด ประการที่สองธรรมสวนมัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม คือการตั้งใจฟังคำสอนที่ถ่ายทอดโดยอริยสงฆ์สาวกผู้ซึ่งเดินตามมรรคาปฏิปทาของพระตถาคต เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และนำเอาไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน ประการที่สามธรรมเทศนามัย บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม คือการแบ่งปันธรรมะที่เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์และหมายรู้ที่ถูกให้แก่ผู้ที่มีความพร้อมที่จะรองรับ ซึ่งธรรมทานถือว่าเป็นยอดแห่งการให้ดังพุทธสุภาษิตที่ว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ ประการสุดท้ายนะครับ ทิฏฐุชุกรรม บุญสำเร็จด้วยการทำความเห็นให้ถูกต้อง คือการปรับทัศนคติความเชื่อของตนเองให้ตรงตามสัมมาทิฏฐิ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเจริญกุศลให้เกิดขึ้น การกระทำเหล่านี้เมื่อทำแล้วจะทำให้จิตใจเราเบิกบานผ่องใส เป็นพลังงานด้านบวกเนาะ เปรียบเสมือนกับการที่เราเติมเสบียงสำหรับการเดินทาง ทำให้เรามีทุนมีแรงมีความสุข แต่เสบียงเนี้ยเมื่อใช้ไปก็มีวันหมดไปได้เรื่อยๆเนาะ สุดท้ายก็ยังทำให้เรายังเวียนวนอยู่ภายใต้สังสารวัฏที่ยาวนานนี้อยู่ดี อ่ะ ทีนี้เรามาดูคำว่ากุศลกันบ้างครับ กุศลเนี่ยแปลว่าความฉลาดหรือการกระทำที่ประกอบด้วยปัญญา เป็นการกระทำที่ไม่ได้มุ่งหวังเพียงแค่ความสุขหรือผลตอบแทนนะฮะ แต่มันเป็นการกระทำเพื่อขจัดรากเหง้าของปัญหา ซึ่งก็คือกิเลสนะ ไม่ว่าจะเป็นราคะโทสะโมหะ หลักของกุศลที่สำคัญคือกุศลกรรมบทสิบ ซึ่งเป็นหนทางแห่งการกระทำอันเป็นกุศลสิบประการ แบ่งออกเป็นสามหมวดด้วยกันนะครับ ก็คือกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ และมโนกรรมสาม หมวดแรกนะครับ กายกรรมเป็นการงดเว้นและกระทำในสิ่งที่ดีงามด้วยกาย ประการแรกก็คือปาณาติปาตาเวรมณี ไม่เบียดเบียนชีวิตของสรรพสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์เดรัจฉานเทพเทวะอสุราเปรต ไม่เจตนาที่จะทำให้ตายหรือทำให้ทุกข์ทรมาน รวมถึงไม่ส่งเสริมหรือยินดีในการฆ่า ประการที่สองนะครับ อทินนาทานาเวรมณี ไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้มาเป็นของตน ไม่ว่าจะเป็นการขโมยปล้นฉกชิง หรือใช้วิธีไม่ถูกต้องเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินของผู้อื่น เช่น การโกง การฉ้อฉล ประการที่สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี ไม่ล่วงละเมิดผิดธรรมเนียมทางเพศ ไม่กระทำผิดในคู่ครองของผู้อื่น หรือในบุคคลที่อยู่ในการปกครองของผู้เลี้ยงดูอยู่ ผมขอขยายตรงนี้ให้ละเอียดเพื่อให้กระจ่างขึ้นนะครับ คือการไม่ร่วมประเวณีกับบุคคลที่เรายังไม่ได้แต่งงานเป็นเจ้าของ เพราะนั่นหมายถึงบุคคลนั้นยังอยู่ในการปกครองของพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเขาอยู่ หากท่านยังเข้าใจว่าการมีความสัมพันธ์แบบ one night stand ไม่ผิดข้อกาเมสุมิจฉา นั่นหมายความว่าความเข้าใจยังคลาดเคลื่อนไปจากหลักของสัมมาทิฏฐิอยู่นะ หมวดที่สองนะครับ วจีกรรมเป็นการงดเว้นและกระทำในสิ่งที่ดีงามด้วยคำพูด ประการแรกนะครับ มุสาวาทาเวรมณี ไม่พูดเรื่องไม่จริง บิดเบือนไปจากความจริงเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ซึ่งนำมาซึ่งความเบียดเบียนเสียหายและเป็นโทษ ซึ่งมันจะคนละแบบนะกับการพูดเพื่อเป็นอุบาย หรือบอกเพียงบางมุมแต่เป้าประสงค์ของเรานั้นจริงๆแล้วเป็นไปเพื่อให้เกิดประโยชน์ที่เหมาะสมตามกาลเวลาสถานที่และบุคคล การที่สองปิสุนาวาจาเวรมณี ไม่พูดจาส่อเสียดยุแย่ให้ผู้อื่นแตกแยกกัน ไม่พูดให้ร้ายผู้อื่นลับหลัง หรือส่งเสริมให้เกิดความไม่สามัคคีการทะเลาะวิวาทหรือความบาดหมางกันนะครับ ประการที่สามภารุสวาจาเวรมณี ไม่พูดจาด่าทอหยาบคายก้าวร้าวรุนแรง หรือพูดจาเพื่อกระทบกระเทียบเพื่อให้ผู้อื่นเจ็บช้ำน้ำใจ ประการสุดท้ายสัมภัปปลาเวรมณี ไม่พูดจาเหลวไหลไร้สาระไม่เป็นประโยชน์ ไม่พูดเรื่อยเปื่อยโดยไม่มีจุดประสงค์ จนทำให้เสียเวลาทั้งผู้พูดและผู้ฟัง หมวดที่สามนะครับ มโนกรรมเนาะเป็นการงดเว้นและกระทำในสิ่งที่ดีงามด้วยใจ ประการแรกคืออนภิชฌานะครับ ไม่มีความคิดโลภอยากได้ทรัพย์สินของผู้อื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบ ไม่คิดวางแผนจะโกงหรือแย่งชิงของของผู้อื่น ประการที่สองอพยาบาท ไม่มีความคิดที่จะโกรธเกลียดอาฆาตอยากทำร้าย หรือสาปแช่งผู้อื่นให้รับความเดือดร้อนเสียหาย ประการสุดท้ายนะครับ คือสัมมาทิฏฐิในแบบอนาสวะ คือการที่มีความหมายรู้ที่ตรงตามสัจธรรม ทั้งในแง่ของปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทไม่หมายรู้ไปทางสัญญาวิปลาส จิตตวิปลาส และทิฏฐิวิปลาส ซึ่งข้อนี้ถือเป็นรากฐานสำคัญของกุศลกรรมบททั้งหมด มาถึงจุดนี้อาจยังมีหลายคนมองไม่ออกตีไม่แตกว่าสองอย่างเนี้ยมันต่างกันตรงไหนนะครับนะระหว่างบุญกับกุศลเนาะอ่ะผมจะบอกหัวใจหลักและจุดต่างที่สำคัญที่สุดนะ มันอยู่ตรงที่เป้าหมายและปัญญาขออุปมาเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ผมขอเปรียบเทียบการทำบุญเนี่ยเหมือนการล้างจานที่เปื้อนนะ เมื่อล้างจานแล้วก็สะอาดน่าใช้ ทำให้เรามีความสุข แต่ในเมื่อเราเอาจานใบนั้นยังกลับเอาไปใช้ใส่อาหารสารพัดอย่าง ซึ่งผมขอเปรียบว่ามันคือกิเลสนะ ไม่ว่าจะเป็นราคะโทสะโมหะอยู่นะ มันก็ยังกลับไปเปื้อนได้อีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่การทำกุศลเปรียบเสมือนการที่เรามีปัญญาและฉลาดพอที่จะเข้าใจว่าทำไมจานถึงเปื้อน และจะทำยังไงไม่ให้มันเปื้อนอีกหรือเปื้อนน้อยที่สุด นั่นคือการลดและค่อยๆเลิกใส่อาหารที่เปรียบเสมือนดั่งกิเลสลงไปในจานนั่นเอง ซึ่งมันถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ผมจะพูดเลยนะว่าการกระทำที่เป็นกุศลทุกอย่างจัดว่าเป็นบุญ แต่การกระทำที่เป็นบุญบางอย่างอาจจะไม่ใช่กุศลก็ได้ หากการกระทำนั้นไม่ได้ประกอบด้วยปัญญา เช่น การให้ทานซึ่งถือว่าเป็นบุญ แต่หากการให้นั้นเจือไปด้วยความโลภ อยากได้ผลตอบแทน อยากรวย อยากมีชื่อเสียง อยากเป็นเทวดาชั้นโน้นชั้นนี้ มันยังไม่ถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นกุศลนะ แต่การให้ทานอีกแบบหนึ่งที่เรียกกันว่าจาคะ คือการให้แบบไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ไม่ได้หวังว่าผลบุญนี้จะต้องกลับมาตอบแทนตัวเองในอนาคตสักวันใดวันหนึ่ง เป็นการให้ที่ขาดออกไปจากใจ แบบนี้แหละถึงจะเรียกว่าเป็นการให้แบบเป็นกุศล มันจะเกิดปัญญาเผากิเลสความโลภได้อย่างแท้จริง สรุปนะครับ บุญเนี่ยให้ผลเป็นความสุข ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะ แต่กุศลเนี่ยให้ผลเป็นปัญญา ซึ่งจะนำเราให้ไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างถาวร ดังนั้นนะครับ ในการทำความดีครั้งต่อไป ขอให้กัลยาณมิตรนะครับ ลองตั้งเป้าหมายใหม่ดูกันนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าการทำเพื่อให้ได้มาซึ่งบุญ แต่เป็นการทำเพื่อสร้างกุศล คือการทำด้วยสัมมาสติ สัมมาสมาธิ เพื่อขัดเกลาจิตใจของเราให้ฉลาดขึ้น สะอาดขึ้น สั่งสมสัมมาญาณะจนสามารถก้าวข้ามสัญญาวิปลาส มิจฉาทิฏฐิ กิเลสตัณหาและมานะอัตตาของตน จนหลุดพ้นออกจากวังวนแห่งวัฏฏะสงสารที่แสนยาวนานนี้ได้โดยสวัสดิภาพกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ